โชว์หน่อยครับตัวใหญ่เลยนะครับนี่ทีมสตอครับมาหลายคนนะครับ ดูสกอร์นำไปใกล้ๆหน้านะฮะดูนะฮะหน้าเธอใหญ่แล้วนี่ยังใหญ่กว่าหน้าเธออีกนะฮะปลาฮะดูนะครับ เป็นแหล่งยี่สกเลยฮะ7 ปีกว่าครับดูไซส์นะครับโอ้โห ตัวนี้กี่โลครับ
สองพี่
2 up นะฮะอันนี้ปลาเลยนะปลาเลยนะ สุดยอดนะฮะนี่คือสีสันของการหว่านแหของ อำเภอบ่อไร่นะฮะครั้งแรกของอำเภอบ่อไร่เลยก็ว่าได้นะครับจากทีมหว่านแหนะฮะมาจากทุกสารทิศนะครับ ได้นะครับช่วงเช้าไม่ได้มานะฮะโอ้โหเขาล่อกันไปหลายตัวแล้วนะฮะผมมาสบายเลย ไม่งั้นก็คงจะมันกว่านี้นะฮะ เราก็ย้ายมาชมฝั่งนี้นะฮะได้ข่าวว่า ได้ล่ามาหลายตัวเหมือนกันสวัสดีครับ โอ้โห โชว์หน่อยแล้วอุ่มแล้ว อันนี้มัน ไม่หายใจแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วค่ะ มันใจเย็นแล้ว
อันนี้มาจากที่ไหนครับ
มาจากสตอค่ะ
สตรอนะฮะโอ้โหมาไกลเลยทีเดียวนี่มาล่าปลาโดยเฉพาะเลยนะครับทีมสตอ สตอนี่ลงกี่ปากเนี่ย
เป็นขีบปากค่ะ บนเรือก็สตอทั้งเลยค่ะ
โอ้โหสตอมาเหมาเลยครับวันนี้ครับสตอครับ สตอเหมาเลยนะฮะ คึกครื้นดีครับผมมาเป็นทีมเลยนะฮะสตอนะครับ
แต่บางคนก็ไม่ได้เลยนะปลา <laughs> แย่เลยบางคน
ถือว่ามาทำกิจกรรมสนุกสนุกกันครับ ช่วยเหลือโรงเรียนบ้านจัดสรรสตอนะฮะ นี่คือผู้ที่เข้าแข่งขันนะฮะดูดิครับ นี่มาจากที่ไหนครับ
ต้องแข่งพี่
ของแอ่งฮะดูฮะดูฮะดูครับ โอ้โห ตัวนี้กี่โลครับ
สองพี่
2 up นะฮะอันนี้ปลาอะไรนะปลาอะไรนะ
ได้
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ยี่สกพี่
ยี่สกนะฮะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ ทีมชุดนี้ก็มาจากคลองแอ่งนะครับ เป็นบ่อน้ำโรงเรียนบ้านจัดสรรนะฮะได้เปิดการ ให้เข้ามาแข่งขันกันนะครับโดยเก็บ แหปากละ200นะฮะ จนถึง5 โมงเย็นเลยนะครับ แต่ได้ข่าวว่าคุณครูบอกว่าถ้าใครอยู่ยันมืดก็อยู่ได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอบ่อไร่นะฮะ ในการจัดแข่งขันหว่านแหนะครับ ซึ่งไม่มีที่ใดมาก่อนเลยนะครับของอำเภอบ่อไร่นะฮะ ซึ่งแต่ก่อนจะเป็นการล่อนพลอยฮะ หรือว่า พายเรือแข่งกันนะครับตามช่วงเทศกาล
เปิดเป็นการกุศล
ปีนี้โรงเรียนบ้านจัดสรรนะฮะ ได้เปิดเป็นการกุศลนะฮะโดยเก็บปากละ200นะครับเพื่อที่จะล้างบ่อปลาตรงจุดนี้ออกนะครับ หลังจากที่ปล่อย ล้างมานานผักเต็มบ่อ7 ปีกว่าเชียวนะครับ ก็ได้ใช้แมคโครลอกหญ้าออกจากบ่อนะฮะแล้วก็ให้ ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เข้ามา หว่านแหกันนะครับ โดยปากละ200 บาท เงินเข้าโรงเรียนบ้านจัดสรรนะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ เสียดายครับไม่ได้มาช่วงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงเช้าได้ข่าวว่า ได้กันไปหลายปากเหมือนกัน
สามนอนแล้วมั้ง
เอาขึ้นมาเลย นี่นี่นี่ยกมานี่ใกล้ๆ โชว์สูงยกสูง ไซส์นี้ประมาณกี่โลครับ
สองกว่าครับ
โอ้โหที่นี่กระสก ปลายี่สกชุมนะครับ
ครับเยอะครับ
เกล็ดแดงโอ้โหดูดิครับ
เกล็ดเท่าเหรียญคล้ายๆเหรียญ10
เกล็ดเหมือนมังกรเลยนะฮะดูนะครับโอ้โห โอ้โหนี่ครับดูฮะ
โอ้ยลงอีกแล้ว เทียบกับตัว น้าหน้าตึงมากเลย
อันนี้มาจากที่ไหนครับหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่
มาประเดาครับ
มาจากปะเดานะ
จากทุกตองครับ
มาจากทุ่งตองใช่ไหม โอ้โหครับดูดิฮะ ยี่สกครับยี่สกครับ นะครับบ่อนี้สรุปก็คือยี่สกชุมเลยนะฮะยี่สก ยังอันนี้ผมยังไม่เห็นไอ้ช่อนนะครับคาดว่าคงจะมุดดินหลบอยู่นะครับ เป็นแหล่งยี่สกเลยฮะ7 ปีกว่าครับดูไซส์นะครับโอ้โห ไซส์นี้ก็ไม่ต้อง2 โลถึง3 โลเลยนะฮะโอ้โห สองตัวนี้คุ้มเลยครับโอ้โห ปาก200ใช่ไหมแหปาก200คุ้มแล้วฮะ เราไปสัมภาษณ์น้องกันนะครับน้องมาจากที่ไหนครับได้ปลาตัวเบ้อเร่อเลยสตอนะฮะดูดิครับ ตัวนี้2-3 โลเลยนะฮะเนี่ยเอาวางล่างเลยครับเดี๋ยวจะถ่ายรูป เอามาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งนี่ครับดูผลงานนี่ครับ ทีมสตอครับ ยกหมู่บ้านมาเลยนะฮะ กำลังจกข้าวเหนียวอยู่นะข้างหลังนะฮะ เนี่ยดูดิครับดูดิครับ ใหญ่มาก ส่วนที่เห็นนี้เป็นกองเชียร์นะฮะกองเชียร์นะฮะเดี๋ยวเย็นนี้กลับไปก็ ต้มน้ำเลยนะฮะเพราะว่าได้หลายตัวแล้ว
ใส่นี่แล้วไงใส่
กลับบ้านแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นกลับบ้านแล้วฝั่งนู้นกลับบ้านแล้ว นี่กำลังจกข้าวเหนียวอยู่นะฮะคงจะหิวฮะตั้งแต่เช้า นี่ครับนี่ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะครับดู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  แสดงว่าที่นี่มันแหล่งยี่สกเลยเนาะ ดูนะฮะดูเกล็ดมันเลยครับ โอ้โห7 ปีอ่ะ6-7 ปีบ่อนี้ เนี่ยดูแหครับปากเอามาเพียบเลย ทีมสตอครับ อันนั้นกองเชียร์อยู่ข้างหลังนะฮะ โชว์หน่อยครับตัวใหญ่เลยนะครับนี่ทีมสตอครับมาหลายคนนะครับ ดูซะก่อนเอาไปใกล้ๆหน้านะฮะดูนะฮะหน้าเธอใหญ่แล้วนี่ยังใหญ่กว่าหน้าเธออีกนะฮะปลาฮะดูนะครับ ดูนะครับ มาจากสตอที่เดียวกันใช่ไหม โอ้โหนี่มาตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่6 โมงเช้า
6 โมงเช้าเลยนะฮะโอเคขอบคุณมากครับนี่ครับดูว่าตัว เห็นแล้วน้ำลายซ่อเลยฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับทีมสตอ ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ถือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะดีมากเลยครับ
เคยเห็นแม่มันจะขึ้นของผมอ่ะ
FC ผมไม่ค่อยได้ไปย้อนดูเท่าไหร่ผมจะมีแต่ปั่นงานไปเรื่อยๆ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 เพราะว่าตอนนี้มันมียอดรายได้เข้ามาไงผมก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆ3 2 1สุดยอดนะฮะนี่คือสีสันของการหว่านแหของ อำเภอบ่อไร่นะฮะครั้งแรกของอำเภอบ่อไร่เลยก็ว่าได้นะครับจากทีมหว่านแหนะฮะมาจากทุกสารทิศนะครับ
เต็มวง
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับดูนะฮะเดี๋ยวจะติดปลาข้อตัวใหญ่ขึ้นมานะฮะดูนะครับ ดูนะครับว่าจะติดปากไหนนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าปากไหนจะเข้านะฮะดูนะฮะ เอาเลยครับปากไหนติดไม่ต่ำกว่าโลขึ้นนะฮะมารับ100 บาทนะครับจากช่างภาพนะฮะ <laughs> พกมา100 เดียว <laughs> ถ้าได้มาโลนึงนะรับจากช่างภาพเลยนะครับ100 บาทนะฮะไม่ว่าปลาอะไรก็ตามนะครับ
ปลาในหน้าปลาใส่แห
<laughs> อย่าเอาปลาในกระชังไปใส่นะ
ขึ้นมาใหม่เลย
<laughs> โอเคครับแห้วไป1 ปากแล้วนะครับแห้ว1 ปากแล้ว ชวนเงิน100แล้วครับ นี่ครับการหว่านแหนะครับคือไล่เป็นทอดๆท่านี้ครับดูครับดูครับดูครับโอ้โห ดูครับดูครับ แล้วมันจะหนีไปไหนฮะยังไงก็โดนครับ ดูดิครับว่าหญ้ารกขนาดไหนดูดิครับโอ้โห ต้องใช้แมคโครจกขึ้นมาดูดิครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมมา อยู่ที่บ่อน้ำโรงเรียนบ้านจัดสรรนะครับเราไปหาท่านผอ.นะครับท่านผอ.สวัสดีครับท่านผอ.ชื่อเล่นชื่ออะไรนะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝนค่ะ
ท่านผอ.ครับโครงการนี้จัดขึ้นมาเป็นไงบ้างครับผม
ก็จริงๆแล้วจัดขึ้นมาเพื่อที่จะบูรณะ บ่อของโรงเรียนนะคะ แล้วก็
ครับผม
เราเล็งเห็นว่า เราจะได้ประโยชน์จากที่ได้มีปลาอยู่ในบ่อก็เลยสร้างกิจกรรมในเรื่องของการทอดแหเพื่อการศึกษาเพื่อนำเงินมา ใช้ในการ จัดกิจกรรมของสถานศึกษาแล้วก็ช่วงนี้ก็อยากติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเนื่องจาก
ครับผม ครับ
คุณครูไม่สามารถอยู่เวรได้นะคะก็เลย
ใช่ใช่
หาทุนที่จะซื้อติดต้องกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของโรงเรียนด้วยค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญนะที่ผมได้ข่าวมาว่าบ่อเนี้ย เป็นบ่อที่รกมากเนี่ยต้องใช้แมคโครมาลอกออกเห็นว่าได้ข่าวมาต้อง7-8 ปีเลยใช่ไหมที่ว่าตรงจุดเนี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ได้รับการ สนับสนุนจากเทศบาล
ครับผม
บ่อพลอยนะคะที่มาช่วยในการลอกคลองในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางเทศบาลด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนบ้านจัดสรรนะฮะท่านผอนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอำเภอบ่อไร่เลยก็ว่าได้ที่มีการเปิดให้มีการหว่านแหแบบนี้นะครับครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับท่านผอคร
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ ครับผม นี่คุณครูนะฮะคุณครูที่โรงเรียนนะฮะ
อืม
มาช่วยลุ้นนะครับ